ลองอะไรใหม่ๆนะ มาทุกคนมาเริ่มกันเลยเนอะ ก่อนอื่นนะต้องบอกก่อนว่าอีตัวที่ช่วยรักษาสิวมีทั้งที่เป็นยา แล้วก็เครื่องสำอางเนอะ เอาง่ายๆเลยสรุปภาษาชาวบ้านน่ะ ถ้าหากว่าเป็นยามันก็จะช่วยเรื่องสิวได้เยอะใช่ไหม แต่ว่ามีมีผลข้างเคียงที่ควรจะระวังน้อยกว่าที่เป็นเครื่องสำอาง เออ เครื่องสำอางอ่ะก็มันมันก็จะช่วยได้ที่น้อยกว่ายา แต่ว่าไม่ค่อยมีผลข้างเคียงอะไรมากนัก อะไรบ้างที่เป็นเครื่องสำอางอย่างเช่น บี เอช เอ นะคะ เจ้า บี เอช เอ อ่ะ มันจะช่วยอะไรเรื่องสิวได้ มันจะช่วยอย่างเดียวเลย ก็คือเรื่องของผลัดเซลล์ผิวแล้วก็สลายสิวอุดตันนะคะ แค่นั้นเลย เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นสิวอ่ะ เดี๋ยวเจ๊บรีฟสั้นๆคร่าวๆเนอะ คือปกติผิวของของเราอ่ะ ชั้นบนสุดอ่ะ มันจะเป็นชั้นหนังกำพร้าใช่ไหม แล้วมันก็จะต้องถูกผลัดออกไป ถ้าหากว่ากระบวนการผลัดผิวที่ตายแล้ว ชั้นหนังกำพร้าที่ตายออกไปอ่ะ มันก็จะยังอยู่ใช่ไหม แล้วก็สามารถเกิดการอุดตันได้จนเป็นสิวได้ เจ้า บี เอช เอ อ่ะก็จะไปช่วยเรื่องนี้นะ อย่างเดียวเลย แต่ว่ามันจะไม่มีผลอื่นใดอย่าง อย่างลดความมันลดการอักเสบแล้วก็ต้านแบคทีเรียเลยนะคะ เรียนวิศวะโยธาสอบเป็นนักบินได้ไหมครับ อ่า รอดูก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊ขอแชร์เรื่องสิวให้จบก่อนนะคะ น้องไพบูลย์บูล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  อ่ะ บี เอช เอ อ่ะเป็นเครื่องสำอางใช่ไหม ผลที่มันช่วยได้ก็จะน้อย แล้วก็ผลข้างเคียงมันก็น้อยเหมือนกัน ทีนี้เจ๊จะมาตัวที่เป็นยาแล้วนะ ตัวที่เป็นยาหลักๆที่น้องจะรู้จักกันน่ะ ตัวแรกน่าจะเป็น benzoyl peroxide ใช่ไหม benzoyl peroxide อ่ะมันก็จะมีหลายยี่ห้อ ยี่ห้อที่น้องรู้จักกันหลักๆ ก็จะเป็นอ่า Benzac ใช่ไหม Benzac อ่ะวันก่อนนะเจ๊ก็มาแชร์แล้วใช่ไหมว่ามันจะมีความเข้มข้นอ่ะหลายระดับมาก ระดับที่แนะนำก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่า ผลที่ได้อ่ะมันก็พอๆกับตัวที่ความรุนแรงเยอะกว่า หรือว่าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าอย่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แหละ แต่ว่าผลข้างเคียงของ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็จะน้อยกว่าเนอะ เจ้า benzoyl peroxide อ่ะมันจะช่วยเรื่องของผลัดเซลล์ผิวแล้วก็สลายสิวอุดตันเหมือนกัน เหมือนกันกับ บี เอช เอ แต่ว่าสิ่งที่มันช่วยได้มากกว่านั้นก็คือช่วยลดการอักเสบแล้วก็ช่วยต้านแบคทีเรียด้วยเนอะ เพราะว่าเจ้า benzoyl peroxide อ่ะโครงสร้างของมันเวลาที่เราทาไปแล้วใช่ไหม มันอยู่อ่าในผิวของเราอ่ะ มันก็จะไปทำลายเซลล์แบคทีเรียนะคะ ที่มันก่อให้เกิดสิวอ่ะ ให้มันตายไป เออ ก็เลยช่วยเรื่องนี้ แล้วพอมันช่วยในเรื่องของแบคทีเรียใช่ไหมทุกคน ข้อดีก็คือมันจะช่วยฆ่าแบคทีเรียที่ทำให้เป็นสาเหตุของการเกิดสิว แต่ข้อเสียก็คือมันจะมีผลต่อแบคทีเรียประจำถิ่นที่อยู่บนผิวเราซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ดีด้วยเนอะ ฉะนั้นวันก่อนเจ๊อะเห็นแล้วมีน้องบางคนบอกว่าชอบทา Benzac หรือว่า benzoyl peroxide อะข้ามคืนเลย อันนี้มันจะไม่ดีเนอะเพราะว่าจะมีผลต่อแบคทีเรียที่ดีบนผิวหน้าเราเนอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าน้องทา Benzac แล้วก็ทาพวก antioxidant oxidant อย่างวิตามินซีเลยอะ อีผลที่ได้รับจากวิตามินซีอะมันก็จะน้อยลงได้เนอะ อันนี้ก็คือข้อเสียแล้วก็ข้อควรระวัง วิธีการใช้ของ Benzac ก็จะแปลกกว่าตัวอื่นนิดนึงก็คือทาก่อนล้างหน้าใช่ไหม อ่ะ สวัสดีครับพี่หญิงสวัสดีน้องบอม อะไรอ่ะ เจ๊ด่าให้ผมเหรอ อะไรอ่ะปาล์ม ปาล์มอะไรหมายหมายหมายถึงการบ้านใช่ไหมเดี๋ยวปาล์มรอก่อน อ่ะ เจ๊พูดถึงยารักษาสิวตัวที่น้องหลายคนรู้จักแล้วก็ชอบใช้กันแล้วเนอะก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละว่าตอนนี้อะไรยังไง ต่อมาเลยก็คือเจ้า Retin A ใช่ไหมเรติน A อ่ะ ชื่อตัวยาของมันนะคะ คือเรติโนอินนะคะเรติโนอินมันก็จะมีหลายความเข้มข้นเนอะที่เจ้ซื้อแล้วก็ใช้จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เป็นความแรงระดับกลาง เพราะว่ามันจะมีที่อ่อนกว่านี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แล้วก็ที่เยอะกว่านี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนอะ คนที่เริ่มใช้ให้ใช้ที่ความเข้มข้นน้อยๆนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ เออ เพราะว่ามันอาจจะมีผลข้างเคียงเนอะ ผิวแห้ง สิวเห่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เจ๊ใช้ความเข้มข้นในระดับนี้ เพราะว่ามันจะช่วยเรื่องของริ้วรอยได้ด้วย ซึ่งเจ้ อายุขนาดนี้เจ้มีริ้วรอยไง เจ้ก็เลยใช้ความเข้มข้นนี้ แต่ว่าถ้าน้องมีปัญหาเรื่องสิวอย่างเดียว น้องใช้แค่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ก็พอเนอะ เจ้าเรติน A หรือว่าเตติโนอินครีมอ่ะ มันจะ อ่าคล้ายๆกับอะดาปาลีนเนอะ ซึ่งเป็นวิตามิน A เหมือนกัน เออ ถ้าใช้อันใดอันหนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> น้องไม่ต้องใช้ซ้ำนะ ย้ำใช้อันใดอันหนึ่งระหว่างเตติโนอินครีมกับอะดาปาลีน แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันเนอะก็คือเตติโนอินหรือว่าเรติน A ใช้แล้วผิวจะไวต่อแสงมากกว่านะ มากกว่าอะดาปาลีนก็ต้องระวังเรื่องแสงมากกว่า นอกจากนั้นเจ้าเตติโนอินนะคะ ตัวเนี้ยมันจะไม่ช่วยต้านแบคทีเรียนะ แต่ว่าอะดาปาลีนน่ะช่วยเรื่องของแบคทีเรียได้ด้วย แล้วมันก็ช่วยลดการอักเสบที่น้อยกว่าอะดาปาลีนด้วยเนอะ ในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็สลายสิวอุดตัน ระหว่างเตติโนอินครีมกับอะดาปาลีนอันนี้เท่ากันเนอะ ฉะนั้นบางคนเขาก็อาจจะแบบเออสรุปมาให้ใช่ไหมว่า Adapalene น่ะเหมือนจะดีกว่า Tretinoin ครีมแต่ว่ามีราคาแพงกว่า ส่วนตัวเจ๊เองที่ใช้ตัวนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้ Adapalene แล้วมันไม่ค่อยจะเห็นผลอะไรเท่าไหร่ ก็เลยเปลี่ยนกลุ่มดูนะคะ แค่นี้เอง <laughs> สำหรับเจ๊เนอะ โอเค ผมเคยใช้กรดอนุพันธ์วิตามิน A หายขาดเลยครับผมอันตรายนะคะทัชกร เดี๋ยวเจ๊จะพูดถึงที่ว่าจิ้มไปที่สิวเลยใช่ไหม อันนั้นน่ะมีความอันตรายแล้วก็มีมีความเสี่ยงมาก แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ใช้แล้วจะดีเนอะ อ่ะ Benzac benzoyl peroxide จบไปแล้วนะ ยากลุ่มวิตามิน A ที่ใช้ทา มันก็จบไปแล้ว มีกรดเอ้ย มียากลุ่มวิตามิน A อีกอันนึงใช่ค่ะทัชกรก็คือแบบกิน แต่น้องรู้ไหมว่า ยากลุ่มวิตามิน A ที่เป็นแบบกินเนี่ยจะเป็นยาที่อันตรายที่สุดแล้วย้ำว่าอันตรายที่สุด พวกยาเหล่านี้มันเป็นแค่ยาอันตรายเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายากินที่เป็นวิตามิน A มันเป็นยาควบคุมพิเศษนะคะ เจ้เป็นเภสัชกร เจ้ก็ไม่สามารถจ่ายเองได้นะ เพราะว่าตามกฎหมายอ่ะก็ต้องผ่านแพทย์ก่อน เพราะว่าผลข้างเคียงของมันเยอะมากๆนะคะ ย้ำว่าเยอะมากมายอลังการเลย คือแบบ ไม่แนะนำให้ทุกคนอยากจะกินอีวิตามิน A แบบกินเลยนะคะ เพราะว่าผลข้างเคียงมันเยอะมากๆ ตามกฎหมายแล้วก็เพื่อประโยชน์กับตัวเอง <laughs> ขอให้ไปพบแพทย์นะคะ แต่ข้อดีของมันก็คือยากินวิตามิน A อ่ะมันจะมีผลช่วยทุกอย่างอ่ะดีมากดีกว่ายาอื่นๆนะคะ ดีกว่ายาทาอื่นๆทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลดความมันเนอะผลัดเซลล์ผิวสลายสิวอุดตันลดการอักเสบแล้วก็ต้านแบคทีเรียนะคะ อ่ะเจ๊พูดถึงยากินและยาทาไปแล้วใช่ไหมทีนี้ยากินมันจะไม่ได้แค่มีแค่ยากินที่เป็นวิตามิน A อย่างเดียว ที่หลายคนรู้จักก็คือยากินที่เป็น ยาต้านแบคทีเรียใช่ไหมหรือว่า antibiotic ยาที่กินประมาณนี้มันก็คล้ายๆกับยาที่เป็นครีมที่หลายคนรู้จักกันในชื่อของ ClindaM หรือว่ายาทาคลินดาไมซินนั่นแหละเออมันก็จะช่วยหลักๆอะในเรื่องของต้านแบคทีเรียใช่ไหมคือยากินกับยาทา มันให้ผลเหมือนกันเลยก็คือช่วยผลัดเซลล์ผิวสลายสิวอุดตันนะคะลดการอักเสบต้านแบคทีเรียแต่ว่า antibiotic ที่เป็นแบบกินอะมันจะช่วยลดการอักเสบได้ดีกว่าแบบทาหรือว่า ClindaM เนอะ ข้อเสียข้อเสียของยากลุ่มนี้ก็คือเชื้อดื้อยานะคะย้ำว่ามีปัญหาต่อเชื้อดื้อยา ซึ่งตอนนี้หลายคนก็คงจะรู้ใช่ปะว่าคนไทยเราเสียชีวิตจากการที่เป็นเชื้อดื้อยาเยอะมากไม่ใช่แค่คนไทยคนทั้งโลกเลยมีปัญหาเรื่องของเชื้อดื้อยาเยอะมากอันนี้ก็คือสิ่งที่ควรจะระมัดระวังเนอะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวเราจะพูดถึงยากินที่ช่วยรักษาสิวอีกสองตัวเนอะตัวแรกหลายคนรู้จักเพราะมันคือยาคุมกำเนิดเนอะ แต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะมีบางคนอ่ะเขาได้ยานี้แล้วเขาก็มาถามเจ้ว่าเจ้ยาเนี้ยมันช่วยรักษาสิวได้เหรอพอเขาไปเสิร์ชพบว่ามันคือยาขับปัสสาวะนะเจ้จะไม่พูดว่าชื่อยาตัวนี้คือชื่อยาอะไรเพราะเจ้ไม่ได้มาแนะนำให้น้องใช้แต่เจ้มาบอกแค่ว่าเฮ้ยยาขับปัสสาวะมันช่วยรักษาสิวได้จริงหรือเปล่าหมอมั่วเปล่าหมอให้ยาผิดเปล่าคำตอบก็คือไม่ได้มั่วนะคะยากลุ่มขับปัสสาวะช่วยรักษาสิวได้ด้วยเนอะ อืมคือเขาอะช่วยได้ทั้งเรื่องของการลดความมันเนอะลดการอักเสบเลยแต่ว่าสิ่งที่มันไม่ช่วยก็คือเรื่องของผลัดเซลล์ผิวสลายสิวอุดตันแล้วก็ต้านแบคทีเรียนะคะย้ำเจ๊ไม่ได้แนะนำให้น้องไปหามาใช้หรือไปหาเภสัชและบอกว่าพี่ครับผมขอเจ๊มาเพื่อบอกแค่ว่ายาขับปัสสาวะก็ช่วยรักษาสิวได้เหมือนกันถ้าหมอให้น้องมาเภสัชให้น้องมาน้องไม่ต้องตกใจไม่ต้องคิดว่าเขาจ่ายผิดมานะคะมันช่วยได้ สุดท้ายที่เป็นยากินก็คือยาคุมกำเนิดใช่ไหมยาคุมกำเนิดมันจะช่วยได้หลักๆสองอย่างและไม่ช่วยอีกสองอย่างเอาอะไรก่อนดีช่วยหรือไม่ช่วยเอาไม่ช่วยแล้วกันเนอะ ยากลุ่มคุมกำเนิดมันจะไม่ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบแล้วก็ต้านแบคทีเรียเนอะแต่ว่าช่วยเรื่องของลดความมันแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวสลายสิวอุดตันได้อืม อ่ะยังไม่มีใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวเจ้พูดถึงยาตัวสุดท้ายเนอะ อันนี้เจ้โชว์เพลินๆแล้วเนอะถ้าเป็นชื่อยี่ห้อมันยี่ห้อว่า Skinoren เนอะถ้าในประเทศไทยอ่ะยาตัวเนี้ยมันจะมียี่ห้อ Skinoren อย่างเดียวแต่ว่าที่ต่างประเทศมันจะมีอยู่หลายยี่ห้อ ตัวยาที่เขามีนะคะเป็น active ingredient ก็คือชื่อว่า azelaic acid เนอะ อันนี้หลักๆที่มันต่างจากยาสิวอื่นๆก็คือมันช่วยเรื่องของรอยดำแล้วก็ฝ้าได้ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่เขาไม่ช่วยก็คือไม่ช่วยลดความมันเนอะแล้วก็ช่วยลดการอักเสบนิดหน่อยเซลล์ผิวสลายสิวอุดตันนิดหน่อยแล้วก็ต้านแบคทีเรียนิดหน่อยเนอะเออ ตัวเนี้ยถามว่าทำไมเจ๊ใช้น้องเพราะว่า ยาตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของสิวมากนะคือมันช่วยเรื่องสิวอะไม่เยอะเท่าไหร่แต่มันช่วยเหลือเรื่องของริ้วรอยแล้วก็ฝ้าได้ด้วยซึ่งเจ้อายุขนาดนี้แล้วเจ้ทำงานเป็นนักบินใช่ไหมเจ้เจอแสงแดดเจ้มีปัญหาฝ้าเจ้ก็เลยใช้ตัวนี้เนอะ อืมอันนี้หลักๆก็คือพวก ยารักษาสิวเนอะ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบติดตามข่าวสาร การแพทย์ การบิน อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามนะคะ